อะไรคือวิชชาและอวิชชา ตถาคตภาษิต ความไม่รู้อันใด เป็นความไม่รู้ในทุกข์ เป็นความไม่รู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นความไม่รู้ในความดับไม่เหลือของทุกข์ และเป็นความไม่รู้ในทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เราเรียกว่าอวิชชา ความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ เป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นความรู้ในความดับไม่เหลือของทุกข์ และเป็นความรู้ในทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เราเรียกว่าวิชชา นี่คือวิชชาและอวิชชา หรือนี่คือวิชชาฝ่ายพระหรือฝ่ายธรรม และอวิชชาที่คือวิชาของฝ่ายมารหรือฝ่ายอธรรม หรือเป็นวิชาของฝ่ายส่งเสริมให้มนุษย์สะอาดกาย วาจา ใจ และฝ่ายเฝ้าทำลายกระนั้นหรือ วิชาคือความตรัสรู้ รู้แจ้ง เข้าใจ ทราบแจ้ง วิชาแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ 1. วิชาสามแบ่งเป็น 1. รู้จักระลึกชาติได้ คือนึกถึง จำได้ถึงการกำเนิด หรือจำได้ถึงการเป็นขึ้นมาของชีวิตตนว่ามีกำเนิดมาจากไหน 2. รู้จักกำหนดจุติและเกิด คือ กำหนดการตายและการกำเนิด หรือกำหนดการเคลื่อนที่ และการมีขึ้นเป็นขึ้น 3. รู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป คือทำให้ไม่อยากได้ในสิ่งของหรือของของผู้อื่น 2. วิชาแปดแบ่งเป็น วิปัสสนาญาณ ญาณอันนับเข้าในวิปัสสนา คือปัญญาอันประจักษ์แก่ตา ความรู้ความเห็นแจ้ง ความรู้ความเห็นชัดกระจ่าง 2. มโนยยิทธิ ฤทธิ์ทางใจ คือมีความคิดที่สามารถทำให้สำเร็จได้ 3. แสดงฤทธิ์ได้ คือสามารถทำให้สำเร็จ สามารถทำให้เจริญได้ 4. หูทิพย์ คือได้ยินในสิ่งที่ดี สามารถแยกดีชั่วได้ด้วยการฟัง 5. รู้จักกำหนดใจผู้อื่น คือกำหนดความคิดผู้อื่น รู้ทันคน 6. ระลึกชาติได้ 7. ตาทิพย์คือมองเห็นแต่ในสิ่งที่ดี มองเห็นว่าสิ่งใดดีหรือเลว มองการไกล 8. รู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป ทิพย์แปลว่าเป็นของเทวดา เทวดาแปลว่าผู้มีความดี เทพ ชาวสวรรค์ วินยูคือนักปราชญ์ผู้รู้แจ้ง ฉลาด ปฏิสัมภิทาคือปัญญาอันแตกฉานมีสี่อย่างคือ 1. อัตถปฏิสัมภิทา อัตถะคือ การอธิบายเนื้อความ การเข้าใจในเนื้อความ การได้ผลประโยชน์แห่งเนื้อความ ความเข้าใจในเนื้อความและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น 2. ธรรม คุณความดี คือการจัดตั้งหัวข้อแห่งความดี เพื่อหาเหตุและผลแห่งการปฏิบัติคุณงามความดีนั้น 3. นิรุตติ ภาษา คือ ความเข้าใจในการใช้ภาษาและรู้จักใช้ภาษาให้ผู้อื่นเข้าใจ และให้ผู้อื่นปฏิบัติตามได้ รวมทั้งการเรียนรู้และเข้าใจภาษาต่างประเทศ 4. ปฏิทาน ไหวพริบ คือมีไหวพริบดี ทำให้เข้าใจในทันทีในเหตุผลที่เกิดขึ้นโดยฉุกเฉิน หรือกล่าวโต้ตอบได้ทันที บารมีคือคุณความดีที่ได้บำเพ็ญมา คุณสมบัติที่ทำให้ยิ่งใหญ่ บำเพ็ญคือประพฤติทำให้เต็ม ทำให้มีขึ้น